สวัสดีครับ ผมปอลูกหยีครับ
สวัสดีครับผมยาลูกหยีครับ
วันนี้ก็อยู่กับพี่ยาวนะครับ
อยู่กับคุณปอลูกหยีนะครับผม
กับรายการเพื่อนพาตะลุย
นี่ครับเขาหน่อยครับ
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศของกองถ่ายนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับ
กองถ่ายว่ามีอะไรบ้างไปดูที่หน้าเซตเลยนะครับ คุณปอนะฮะ
ได้ครับ เดี๋ยวไปเลยไปดูกันเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงครับบรรยากาศภายในกองถ่ายสนุกไหมครับ ผมก็ขอฝากละครช่องเจ็ดด้วยนะครับ เรื่องพยัคฆ์ลิเก ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ เร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอน ยังไงผมขอฝากช่องปอลูกหยี Channel ด้วยนะครับ และก็ ดูกันได้ในทาง YouTube และก็ TikTok ครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ